กลับมาเจอกับผมอีกแล้วครับ จารย์เรย์บอลเต็งประจำวันพุธที่ สิบเก้า ตุลาคมครับ วันนี้เรามาวิเคราะห์บอลกันอีกเช่นเคยครับสำหรับตัวเต็งหนึ่งตัวเน้นๆครับแล้วตัวแถมอีกสองตัวครับต้องบอกว่าเมื่อวานครับทำผลงานได้อย่างสุดยอดครับมาทั้งตัวเต็งและตัวแถมครับวันก่อนครับตัวเต็งครับเจ้าไปครับตัวแถมมาสองตัวครับแต่เมื่อวานครับมาเต็มระบบครับต้องบอกกินเต็มๆไป ทั้งสามคู่ครับสำหรับเมื่อวานครับตัวเต็งครับที่ให้ไปครับคริสตัลพาเลซครับให้ต่อคริสตัลพาเลซปอปาครับคู่นี้มีเสียวเล็กน้อยครับสำหรับคู่นี้ครับครึ่งแรกครับเป็นวูฟแฮมตันที่บุกมานำคริสตัลพาเลซก่อน หนึ่งศูนย์ ครับแต่เป็นคริสตัลพาเลซครับที่ให้ไปครับต่อปอปาครับกลับมาชนะได้สองประตูต่อหนึ่งครับต้องบอกกินเต็มไปครับสะใจมากครับสำหรับตัวเต็งเมื่อวานครับตัวแถมครับตัวแรกครับเมื่อวานให้ไปที่โตริโน่ครับ เป็นโตริโน่ครับที่เปิดบ้านถล่มไปสี่ประตูต่อศูนย์ครับต้องว่ากินเต็มเลยครับสำหรับตัวแถมตัวแรกตัวที่สองครับทีเด็ดเลยครับตัวนี้ครับแอตมาดริดเจอกับราโยครับคู่นี้ให้รอง ราโยครับหนึ่งลูกครับคู่นี้ครับสวนกระแสคนอื่นเขาไปเลยครับสะใจอีกแล้วครับคู่นี้ครับราโยครับตามตีเสมอแอตมาดริดได้ต้องบอกว่ากินไปเต็มๆครับสำหรับเมื่อวานครับ ตัวเต็งก็กินไปเน้นๆครับตัว แถมครับเอาที่เอามาใส่ในสเต็ปก็กินครับต้องบอกเมื่อวานครับรับเละจริงๆครับสำหรับในกลุ่มเมื่อวานต้องว่ามาเต็มระบบครับสำหรับ บอลเต็งครับกลับมาเวอร์ชันนี้ครับต้องบอกว่าเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆแล้วครับสำหรับผมครับบอกวันนี้ครับจะมาวิเคราะห์เหมือนเดิมครับให้ตัวเต็งเน้นๆครับวันนี้ตัวเต็งเน้นๆครับ ให้ไปที่ คู่นิวคาสเซิลเจอกับเอเวอร์ตันครับนิวคาสเซิลอันดับหกของตารางคะแนนครับสิบนัดที่ผ่านมาพวกเขามีสิบห้าคะแนนครับเอเวอร์ตันทีมเยือนอันดับสิบสี่ของตารางคะแนนสิบนัดที่ผ่านมาชนะแค่สองนัดมีสิบคะแนนครับผลงานที่ผ่านมาของคู่นี้ครับนิวคาสเซิลนัดที่ผ่านมาพวกเขาบุกไปเสมอกับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดศูนย์ประตูต่อศูนย์สำหรับเอเวอร์ตันนัดที่ผ่านมาบุกไปแพ้ให้กับสเปอร์ไปสองประตูต่อศูนย์สำหรับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นเอเวอร์ตันที่เปิดบ้านชนะนิวคาสเซิลไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ สำหรับราคาคู่นี้เปิดมาเป็นนิวคาสเซิลต่อครึ่งควบลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่สองลูกครึ่งครับต้องยิงกันสามลูกเพื่อจะได้กินเงินครับสำหรับราคาสกอร์สูงคู่นี้ คู่นี้ผมชี้ไปเลยครับ เต็งๆเน้นๆเลยครับที่นิวคาสเซิลครับราคาครึ่งควบลูกครับยังไงก็ได้กินครับเหนือกว่าทุกอย่างครับนิวคาสเซิลฤดูกาลนี้ครับต้องบอกว่าชั่วโมงนี้ครับแรงจริงครับนิวคาสเซิลพวกเขาทะยานมาอยู่อันดับหกของตารางคะแนนครับดูสถิติการเล่นในบ้านของพวกเขาครับห้านัดที่ผ่านมาพวกเขายังไม่แพ้ใครครับชนะ ไปสองนะครับเสมอสามนัดครับต้องบอกว่าการเล่นที่สนามแห่งนี้ของพวกเขาต้องบอกสุดยอดจริงๆครับนิวคาสเซิลครับฤดูกาลนี้ครับเหลือเชื่อครับพวกเขาทำผลงานมาลุ้นพื้นที่ยุโรปเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ครับต่างจากเอเวอร์ตันทีมเยือนครับที่สามวันดีสี่วันร้ายครับต้องบอกว่าสิบนัดที่ผ่านมาพวกเขาครับชนะได้แค่สองนัดครับ การเล่นเป็นทีมเยือนต้องบอกว่าโอ้โห ไม่ดีเอาเสียเลยครับชนะแค่นัดเดียวครับในการเล่นเป็นทีมเยือนวันนี้ผมมองนะครับยังไงก็รอดนิวคาสเซิลยากครับวันนี้ครับนิวคาสเซิลครับผมว่าน่าจะได้กินทุกราคาครับแต่เรายืนพื้นไปก่อนครับราคาครึ่งควบลูกครับหนึ่งลูกกินครึ่งไปก่อนครับสำหรับวันนี้มองยังไงนิวคาสเซิลเหนือกว่าทุกประตูครับทุกเหลี่ยมทุกมุมครับสำหรับคู่นี้ครับถ้าใครอยากลองลองดูเลยครับมีเจ็ดตัวแน่นอนครับสำหรับวันนี้ครับนิวคาสเซิลครับเป็นต่อทุกประตูครับเป็นต่อทุกอย่างครับพวกเขาไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับวันนี้ครับสำหรับนิวคาสเซิลน่าจะเก็บสามแต้มได้ตามที่พวกเขาตั้งเป้าไว้ครับไม่น่าจะมีปัญหาครับกับราคาครึ่งควบลูกครับคู่นี้ครับตัวเต็งวันนี้ครับผมให้ไปเลยครับ นิวคาสเซิลต่อครึ่งควบลูกครับเราไปที่ตัวแถมตัวแรกครับตัวแถมตัวแรกไปที่ลิเวอร์พูลเจอกับเวสต์แฮมครับคู่นี้ เตะกันตีหนึ่งครึ่งครับตามเวลาบ้านเราครับบอกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับวันนี้ให้ตัวแถมคู่แรกไปที่ราคาสกอร์สูงลิเวอร์พูลกับเวสต์แฮมสามลูกต้องบอกว่าลิเวอร์พูลช่วงหลังครับพวกเขาเริ่ม กลับมาทำเกมรุกได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับถ้าพวกเขาใช้โอกาสไม่เปลืองวันนี้น่าจะมีประตู เป็นกอบเป็นกำครับสำหรับพวกเขาวันนี้ครับเวสต์แฮมเองพวกเขาก็มีเกม สวนกลับที่อยากที่ยอดเยี่ยมครับต้องบอกว่าพร้อมจะทำประตูให้ได้ทุกเมื่อคู่นี้ครับต้องบอกว่า สำหรับราคาสกอร์สูงสามลูกผมมองว่าน่าจะมีแค่เจ้ากับกินครับต้องบอกว่าคู่นี้ครับลิเวอร์พูลพวกเขาจับทางจับจุดของพวกเขาเจอครับนัดที่ผ่านมาถ้าพวกเขาคมๆครับพวกเขาใช้โอกาสไม่เปลืองต้องบอกว่า ยิงได้เยอะครับสำหรับวันนี้ครับผมมองว่าเวสต์แฮมเกมรับของพวกเขาไม่น่าจะต้านทานเกมรุกของลิเวอร์พูลที่กำลังเข้าฝักได้ครับน่าจะมีประตูเกิดขึ้นเยอะครับคู่นี้ครับคู่นี้ให้ไปเลยครับตัวแถมตัวแรกสูงสามลูกครับคู่ ต่อไปครับเป็นตัวแถมตัวที่สองครับแมนยูเจอกับสเปอร์คู่นี้ครับไปสูงสองลูกครึ่งครับสามอีกเช่นกันครับคู่นี้สถิติย้อนหลังมันบ่งบอกครับว่าคู่นี้ครับเจอกันหลังๆครับยิงกันเยอะครับคู่นี้ ไม่ต้องวิเคราะห์อะไรมากครับถึงแม้ช่วงที่ผ่านมาจะยิงไม่เยอะครับแต่คู่นี้ ผมดูมาหลายครั้งแล้วครับเจอกันเมื่อไหร่ใส่กันไฟแลบตลอดครับคู่นี้จะมีประตูตั้งแต่ต้นเกมครับยันท้ายเกมนะครับคู่นี้ครับสำหรับคู่นี้ตัวแถมคู่ที่สองครับให้ไปที่ราคาสกอร์สูงสองลูกครึ่งควบสามครับโอเคครับสำหรับวันนี้ครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังว่าให้อะไรไปบ้างครับตัวเต็งครับให้ต่อนิวคาสเซิลครึ่งควบลูกครับ ตัวแถมครับ ให้ไปที่ราคาสกอร์สูงสามลูกลิเวอร์พูลกับเวสต์แฮมครับ ตัวแถมตัวที่สองครับราคาสกอร์สูงสองลูกครึ่งควบสามแมนยูกับสเปอร์ครับสำหรับใครครับที่ยังไม่มีกลุ่มนำเล่นหรือกลุ่ม วี ไอ พี ครับมาตามผมได้ในที่ ไลน์ แอดนี้ครับต้องบอกว่ากลับมาเวอร์ชันนี้ครับ มาฟอร์มดีได้สองวันสามวันแล้วครับสามวันแล้วครับที่ฟอร์มดีครับก็จะกลับมาเป็นอาจารย์เลคนเดิมแล้วครับที่ต้องบอกว่าบอลเต็งครับไม่เคยพลาดครับสำหรับวันนี้ครับก่อนจากกันครับอย่าลืมครับกดไลค์กด Subscribe กดติดตามครับกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางผมครับจารย์เรย์บอลเต็งครับ